ได้จ้า เลื่อนเป็นสุดสัปดาห์ก็ได้ ช่วงเนี้ย ป้าเพิ่งจะเกี่ยวข้าวเสร็จ จ้า จ้า ว่าไงจ๊ะแม่หนู ข้าวป้าขายได้เท่าไหร่จ๊ะ
ฉันดูแล้วจ้ะ เอ่อได้แค่สิบโลเอง
ฮะสิบโล แม่หนูแน่ใจนะ ป้าว่ามันไม่น่าน้อยขนาดนั้นนะ
โอ้ยป้า แก่ๆแบบป้าเนี่ยจะมีปัญญายกข้าวเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ป้าว่า มันน่าจะมากกว่านี้นะแม่หนูลองชั่งใหม่ได้ไหม
ป้าอย่าเรื่องเยอะได้ไหมฉันบอกสิบโลก็สิบโลสิ อ่ะค่าข้าว ได้เงินแล้วก็รีบไปซะ ไปได้แล้ว
คุณจูนครับ นี่ ทำแบบนี้จะดีเหรอครับ
ทำอะไร ฉันทำอะไร
พอดีผมเห็นว่า คุณจูน โกงน้ำหนักข้าวของป้าคนเมื่อกี้อะครับ
นี่ไอ้ตั้ม ถ้าขืนแกเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใครนะ ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม ฉันถามว่าเข้าใจไหม
ครับครับ เข้าใจครับ
เข้าใจก็ดี เอาข้าวพวกนี้ไปจัดการด้วย
ได้ครับ
พี่ตั้มกินข้าวจ้ะ พี่ตั้ม พี่เป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ดูท่าทางเครียดๆอ่ะ
ก็วันนี้สิฝัน พี่เห็นเจ้านายพี่อะ เขาโกงป้าคนหนึ่งที่เอาข้าวมาขายอะ แล้ว พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงดีเขาขู่พี่ว่าถ้าพี่ไปบอกใครนะ เขาจะไล่พี่ออก พี่ก็เลยเครียดอยู่เนี่ยว่า จะทำยังไงดีเนี่ย
ที่พี่บอกว่าเครียดเพราะพี่กลัวโดนไล่ออกเหรอจ๊ะ
ก็ใช่สิฝันนี่ถ้าพี่โดนไล่ออกนะรถเราจะเอาเงินที่ไหนใช้กันนะ อีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าโดนไล่ออกจริงเนี่ย พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่จะไปหางานที่ไหนทำ
ถ้าพี่กลัวถูกโดนไล่ออกแล้วพี่มานั่งเครียดแบบเนี้ย ฉันว่าพี่ทำในสิ่งที่ถูกต้องดีกว่านะฉันเคารพการตัดสินใจของพี่นะ พี่รีบกินข้าวเถอะเดี๋ยวมันเย็นแล้วจะไม่อร่อย
ตั้ม ตั้ม
ครับ
ออกมาหาฉันหน่อย
มีอะไรหรือเปล่าคุณจูน
เดี๋ยวฉันจะไปเข้าห้องน้ำแกมาเฝ้าหน้าร้านให้ฉันหน่อยแล้วถ้ามีคนมาขายข้าวเนี่ยบอกให้รอฉันเข้าใจไหม
ครับ
ดี
นี่
อุ้ย
ป้าครับ ป้ามาทำอะไรครับเนี่ย
อ้าวพ่อหนุ่มทำไมถามแบบนั้นล่ะป้าแบกข้าวสอบข้าวสารมาน่ะ ป้าก็จะเอามาขายอะสิป้าจะแบกเอามาเล่นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นครับป้า ผมว่า ป้าไปขายที่อื่นดีกว่านะครับ
ว่าไงนะพ่อหนุ่ม ทำไมเหรอป้าเอาข้าวสารมาขายที่นี่ไม่ได้
คืออย่างนี้ครับป้า เมื่อวานน่ะ ผมเห็นว่าเจ๊เจ้าของร้านน่ะเขาเอามีดกรีดกระสอบข้าวป้าตอนป้าเผลออะเพื่อที่จะโกงน้ำหนักข้าวครับ
จริงเหรอพ่อหนุ่ม
จริงครับ
ป้าไม่คิดเลยนะว่าเจ้าของร้านหน้าตาสวยๆแบบนั้นนะ จะทำแบบนี้ได้ แต่ยังไงอ่ะป้าก็ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะ แต่พ่อหนุ่มทำแบบนี้ไม่กลัวโดนเจ้าของร้านเขาว่าเอาเหรอ
ผมไม่กลัวหรอกครับป้า ถึงแม้ว่าเจ๊เขาจะไล่ผมออกเนี่ย ผมก็ยังยืนยันที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องครับ
ยังไงป้าก็ขอบใจพ่อหนุ่มอีกครั้งนะงั้นป้าไปก่อนนะ
จ้ะ อุ้ย คุณจูนมายืนทำอะไรตรงนี้ครับ
ฉันจะยืนตรงไหนแล้วมันจะทำไม ที่นี่มันเป็นร้านของฉัน ว่าแต่แกเหอะ หายหัวไปไหนมาฉันบอกให้เฝ้าหน้าร้านไม่ใช่เหรอ
ขอโทษครับพอดีเมื่อกี้ผมเห็นมีคนมาหน้าร้านนะครับก็เลยคิดว่าลูกค้าก็ ออกไปดูมาครับ
แล้วไงใช่ลูกค้าไหม
ไม่ใช่ครับน่าจะมาส่งของที่อื่นครับ
แล้วไป เออจะไปไหนก็ไปไปเดี๋ยวฉันเฝ้าหน้าร้านเอง
ครับ
ชอบให้เสียอารมณ์
หน่อย ฉันว่าแล้วทำไมมันแปลกๆหืมอีเจ๊เจ้าของร้านนี่มันโกงฉันนี่เอง ฉันต้องหาวิธีเอาคืนอีเจ๊เจ้าของร้านนี้สักหน่อยแล้ว เออฉันคิดออกแล้ว ว่าฉันจะเอาคืนอีเจ๊เจ้าของร้านนี้ยังไง <laughs> เสร็จฉันแหละอีเจ้าของร้านตัวแสบหืมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน <laughs>
มาครับเดี๋ยวผมช่วยครับ เฮ้ย คุณป้ามาทำอะไรอีกครับเนี่ย
อ้าวป้า วันนี้เอาข้าวมาขายอีกเหรอจ๊ะ
ใช่จ้ะแม่หนู
ไหนดูหน่อยสิจ๊ะ โอ้โห นี่มันข้าวสารพันธุ์ดีเลยนะเนี่ย ไหนดูซิว่าป้าเอามากี่โล
ฮัลโหลว่าไงจ๊ะ ฮัลโหลคุณตำรวจฉันขอแจ้งความค่ะ มีคนโกงข้าวสารฉันนะคะ ใช่ค่ะ ร้านข้าวสารที่สามโคกนะคะ คุณตำรวจรีบมาเลยนะคะ
เฮ้ย ทำไมข้าวเป็นสีแดงอะ ทำไงดีเนี่ย
นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณคิดจะโกงป้าเหรอ
โกงเกิงอะไรป้าอย่าพูดมั่วนะ
เอ้าแล้วถ้าไม่โกงอ่ะแล้วข้าวเม็ดสีแดงนะมันคืออะไร
เออ
สวัสดีครับผมได้รับแจ้งมาว่ามีการโกงข้าวสารเกิดขึ้นที่นี่ครับ
ป้าเป็นคนแจ้งตำรวจมาเองก็นางแม่ค้าเจ้าของร้านนี่นะสิเขาโกงข้าวสารป้าเมื่อสองวันก่อนน่ะป้าเอาข้าวสารมาขายเขาก็โกงข้าวสารป้าโดยใช้มีดน่ะตัดกระสอบข้าวสารให้ข้าวสารมันไหลลงมาเพื่อจะได้จ่ายเงินป้าน้อยลงแล้ววันนี้ก็เหมือนกันเขาก็โกงข้าวสารป้า
นี่ป้าอย่ามาพูดมั่วนะใครโกงป้า
เอ้ามั่วอะไรแล้วข้าวสีแดงนั่นมันคืออะไร
มันก็อาจจะเป็นข้าวที่ยังไม่ได้ขัดสีไง ป้าอย่าถามเยอะได้ไหม
อ๋อเหรอป้าจะบอกอะไรให้นะข้าวเนี่ยมันไม่ใช่ข้าวที่ยังไม่ขัดสีหรอกมันเป็นข้าวที่คลุกสีผสมอาหารต่างหากแล้วที่มันเป็นแบบนั้นน่ะก็เพราะป้าเป็นคนทำเอง
ว่าไงนะนี่แกเป็นคนทำเหรอ
นั่นไงข้าวสารสีแดงไหลออกมาจากกระสอบจริงๆด้วยอย่างที่ฉันบอก
ผมว่าคุณคงไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะครับในเมื่อหลักฐานชัดเจนขนาดนี้ผมขอเชิญตัวคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยครับ
ฉันไม่ไปได้ไหมคะคุณตำรวจ
ไม่ได้ครับ เชิญครับ
โอ๊ยคุณตำรวจคุณตำรวจคะ
ไป
ขอบใจพ่อหนุ่มมากนะที่บอกความจริงกับป้าถ้าไม่งั้นน่ะป้าโดนโกงแบบนี้ไปอีกนานเลย
ไม่เป็นไรครับป้า ผมยินดีครับ ถึงแม้ว่า ตอนนี้ผมจะตกงานก็ตาม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมก็ไปหาสมัครใหม่ก็ได้ครับ
นี่พ่อหนุ่มจะหางานใหม่เหรอไปทำงานกับป้าไหม
จริงเหรอครับป้า
จริงสิ นี่พ่อหนุ่มรู้ไหมป้าน่ะมีที่นาอีกเยอะเลยนะและช่วงเนี้ยป้าก็ลำบากมากเลยต้องแบกข้าวสารมาขายเนี่ยถ้าพ่อหนุ่มไปอยู่กับป้านะป้าจะให้ค่าแรงมากกว่าที่นี่อีกเอาไหมพ่อหนุ่ม
เฮ้ยเอาครับป้า ขอบคุณมากเลยนะครับป้า
ไม่ต้องขอบคุณป้าหรอกที่เป็นแบบนี้ก็เพราะพ่อหนุ่มอ่ะเป็นคนดีเป็นคนซื่อสัตย์แล้วพ่อหนุ่มจะเริ่มงานได้วันนี้เลยไหม
พร้อมเริ่มวันนี้เลยครับป้า
ถ้างั้นงานแรกของพ่อหนุ่มอ่ะ ช่วยเก็บข้าวสารให้ป้าก่อนเอาไปส่งป้า
ได้ครับป้า เก็บ
เก็บใส่ถุงหมดเลยจ้า
ทั้งหมดนี่เลยเหรอครับ อ๋อได้เลยครับ
เอากลับไปของเรา